หัวหน้าบอยศิริชัย พร้อมกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และน้องยูริโตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีครับ
อยู่ใส่นอ
ที่จนทนเศร้าเจ็บปวดไปเบา ขอบคุณครับ ใจ วาสนาคนจน ด้วยความใจน้อยร้อยกรองเพลงมาอุรามองมน ผิดหรือพี่จนเกิดมาเป็นคนที่ไร้ราคา เขามีหน้ามีตาได้เหินขึ้นไปอ่อนเสือผ้าอาทาเปงเอ็นกายเฝ้าพื้นไอคนบ่มีเงินเดินถนนบนดินรนล่าบ่มีใส่หาเงินใดวัดมันดิกที่บีบก็เหมือนตุกด้านใจหน่อยนั่งงอย นั่งตาลอยใจเศร้าเขามองอย่างเราเหมือนไม่ใช่คนเขามองเราเหมือนเศษกระดาษไม่อาจชะงนว่าคนจนก็ช้ำใจ รู้หนาวรู้ร้อนอาวรณ์เหมือนคนทั่วไป ถึงเธอรักแท้พ่อแม่ยื้อเธอจากไกลยังมีเยื่อใยต้องตัดใจคบคน ถามจริงๆด้วยใจแสนซื่อนี่คือเหตุผลว่าคนจนก็ผิดหรือเธอ จนทั้งเสือพิษแปรหรือเธอจนให้ไอ้เปิ้นสารเสริญผู้สาวภูเขานั้นมามูลเป็นบุญบุญบางมีเงินตายังไปยังมาพอมีของตอนยังไปนอนไก่ไปนอนไก่บอกลูกสาวตัวเองให้เขาได้คุยง่ายยังสิ่งไงสิ่งว่าบ่เคยเบาว่าเขา คนเราใช่อยากเกิดมาจน อยู่ในหน้ามนที่มันเลือกเกิดได้ จะซื้อเครื่องบินสัมปทานรางรถไฟสร้างตึกใหญ่ใหญ่ลอยหลังให้แม่ยาย เสียดายตัวเองเหลือล้นคนจนนอนแค่นอนตะกังผิดหวังคนในเยอะเย้ยเห็นหน้าอาเปิ้นกระเม็นเนียนยังผ่านพนมน้ำลายย้ำยังกายคมหน้าสำงำทั้งเวรทั้งกรรม คนจนพอ โตเกียวมิวสิกครับหมอลำใจเกินร้อยหน้าเวทีมี FC บ่นอ ขันเวลาพี่น้องเบิงโชว์จักหน่อย
โตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอละไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้าละมันคงผ่อนคลาย FC ระเบียบขอเสียงหน่อย ใส่วันที่14 กุมภาพันธ์นางจำนางเจอทุกเธอดอกไม้ละมาให้เสือหยังฮิตเบื้องกลางละเฮานางคุยกันเคยว่าเราตักละผักพิงอิงร่างนางจำได้เหลือบ่เริ่มละนอสาธุเด้อคือพอนางนั่นแห่ใคร ว่าใจฉันมอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตละของพี่สบายดวงจิตละของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายละมาให้จันก็ยอมซองบะไดสิลนบะไดสนจอมจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันให้จันทาจะหลงลน ดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สืบความลา กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง ว่าไหนเขาช่างละเจ้าจงคืนมา เอาขึ้นมาในเด้อเอาไปแล้วก็ได้หัวใจเฮานั่นนะ คนบายานฝนอยู่ทางไหน ขึ้นมาบ้านเฮือนสารบอนเก่าเขาเห็นแต่เจ้าให้คืนเหนียวอย่ารอให้คืนพอละคนส่งเด้อนางให้คืนพอละคนส่งเด้อนางขันเข้ามาเมืองใช้ให้ส่งคืนเด้อนอ ให้ ส่งคืนเด้อนางหนอ มีคนพกยาดมฟินแห้งอยู่ตัวเนี้ยไปกันต่อกับน้องยูริครับผม
น้องยูริโตเกียวมิวสิกสวัสดีคร
ขอบคุณครับพี่แม่
ับ ท้องฟ้าแจ่มดาวแซมใสใส คิดในใจว่าฉันอยากมีเธอคิดอยากเห็น คิดอยากเจออยากมีเธอเคียงข้างนั่งคุยกันลมเย็นเย็นคงหายตัวเมื่อลูบผม ใต้แสงจันทร์เสียงเบาๆทรงจำนั้น ดังสวรรค์บรรจงส่งมา ตาฉันจ้องกะมองดาวขาดเขื่อนตาฉันจ้องกะมองดาวขาดเขื่อนละคือเดือนอยู่ฟ้าสุกล้นคักไหลแต่ว่าไอ้สร้างมาห่างกับเธอพอได้เจอสิ่งที่ใจมีทุกปีอยากนำมาบอกมองดูฟ้าคือได้เงาเงาแห้งอยากเห็นหน้าเจ้าพออยากเว้าสู่ฟัง ด้วยใจหวังว่าผู้แรกและสุดท้ายหากเจ้าลายจนบ่ปิดบ่บัง อย่ามีทุกข์ที่อยากเล่าให้ฟังสิ่งใดคิดใดหวังอยากไปอวดคนดี โอ้บ่นอว่าไอ้คิดหัวเจ้าฟ้าอีเลือดเทือเท่าไอ้แหวกทุกทวี เพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมีเจอหน้าคนนี้จะบอกความ ในใจ ด้วยใจหวังว่าผู้แรกและสุดท้ายหากเจ้าลายจนบ่ปิดบ่บัง อย่ามีทุกปีอยากเล่าให้ฟังสิ่งใดคิดใดหวังอยากไปอวดคนดี หัวบ่นอว่าอายคิดหัวเจ้าไฟเลือดเธอเท่าไอแบกทุกทวี เพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมีเจอหน้าคนนี้จะบอกความในใจเห็นไผก็บอกคือเห็นเจ้าเห็นไผก็บอกคือเห็นเจ้าเงาเงาเป็นมันเป็นแก่นมองเห็นคิดพอแต่น่าไอเป็นบ้าอยู่ผู้เดียวเกี่ยวเสาเอือละใจไอ้บ่น้ำคำเอ่ยคำว่าไอ้ฮักแต่เจ้า เงาเงา เสื่อมเสื่อมคิดถึงเด้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีด้วยนะครับผม น้องยูริโตเกียวมิวสิกรายงานเนื้อรายงานตัวเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดี
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ บอยศิริชัยบ่ได้เอาฝนมานำเด้อ
ผู้ใดออกมา
เพราะว่าเมื่อวานนี่สารคามฝนบ่ตกเด้
<laughs>
<laughs> นะครับ
ข่อยหู้แล้วเป็นหยังฝนคือบ่ฝนมันคือเศร้า
เป็นหยัง
กับเบิ้งข้างหน้าที่ละนี่
แม่แรงตี
<laughs>
<laughs> บ่แมนธรรมดาช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะมื้อนี้ดีใจ
แม่ไทยไอ้เนี่ย
นะครับมือเปิดฤดูกาลของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์บอยศิริชัยก็คือเก่าเหมือนเดิมมาบูชาบารมีพอนะครับซึ่งใจเกินร้อยของเขาเปิดฤดูกาลวันเมื่อวานนะครับผ่านมาเมื่อวานนี้ใส่ผู้ใดได้ไปเบิ่งใจเกินร้อยแน่ยกมือสูงๆ
แม่ไทยไอ้เนี่ยไทยหลานเนี่ย
ขอบคุณหลายๆครับก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของระเบียบวาทะศิลป์เนาะแล้วก็วันนี้นะฮะออกมาพร้อมกันวันนี้สคริปต์เขา อยากพ่ออยากให้มีโชว์เลยแต่ว่าคงจะเป็นไปบ่ได้
เนื่องในเวลาพร้อม
บ่อยากขัดเวลาพี่น้องหลายนะครับสำหรับน้องบิ๊กโตเกียวมิวสิกเขามีการเปิดฤดูกาลบ่หรือว่ารับงานเมิดปีเมิดศาสตร์เต
ครับผม ก็มีเปิดคือกันครับมีคอนเสิร์ตกับฝากแน่วันที่8ตุลาคมนี้ตำบลพระลับเด้อแม่เด้อบ้านพระคือ
บ้านพักคือวันที่8
วันที่8นี้ครับสอดแจ้งคือกันให้กำลังใจไปยาวน้ำกันได้
สอดแจ้งคือกัน
ครับ
จังว่ามันเปิดย่ำใดปิดย่ำใดลงหากินอยุ่เมิดปีซุ้มเนี่ย งานหลาย
ชีวิตเก๋หน่อยมันเป็นอย่างสี่ล่ะ
แมนบลูก
คงสีแมนล่ะครับผม
<laughs>
ครับเอาขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆกับระเบียบวาทะศิลป์เห็นพ่อบอกว่าสิเล่นฮอด9 โมงเช้าวันนี้พี่น้อง
มีมันนี่
<laughs> ใส่ผู้ใดสิยฮอด9 โมงเช้าเสียงดังๆเนี่ย หาเลี้ยงไอ้หมูเจ้าเลยเด้อบาทเนี่ยขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีพี่ดิวด้วยนะครับ
ขอบคุณทั้ง 3 ท่านนะครับ หัวหน้าบอยศิริชัยนะครับ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องโยริจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับให้เกียรติบนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ อยากลองลายเพลงอยู่บอดว่า